สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่วงทำงานนะท่านผู้ชมนะ ชุดเจ้าสาวพี่น้องทำบัสโซ่นะคะท่านผู้ชมเนี่ย นี่นะพี่น้องหางยาวๆมันเนี่ยยกขึ้นมาท่านผู้ชม เวลาเต้นมันจะได้ไม่เหยียบกัน ข้างล่างก็จะเท่ากันนะพี่น้องนะระหว่างข้างหน้าข้างหลังท่านผู้ชมโฆษณาหน่อยพี่น้องเราลี่ปากอวดเนาะ เราก็จะใช้เป็น hook and eyes แล้วพี่น้อง เป็นตะขอ <laughs> hook and eye เขาเรียกตะขอนะคะท่านผู้ชม วันนี้ตัดชายเสร็จแล้ว ตัดชายเสร็จแล้ว ก็จะเอาเข็มมาร์กไว้นะคะ ไปใส่เข็ม งานวนไปพี่น้อง ทั้งกินทั้งห้องทั้งเฮ็ดงานนะพี่น้องเด้อ ม่วนกรุบท่านผู้ชมอเมริกา อุ๊ปส์ เราก็จะแกะออกก่อนนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วเราก็ทำให้ผ้ามันตรงกันก่อน เพราะว่าช่วงที่เราพินขึ้นมันจะไม่เท่ากัน มันมีหลายชั้นนะคะท่านผู้ชมนะ เฮ็ดงานเฮาก็สิซีเรียสหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ปากก็สิไปเพราะปากนะ เวลาทำงานปากก็จะบิดจะเบี้ยวหน่อย อย่าฝ่ามาได้ก็หรอกค่ะ เก้ากันตั้งวิดีโอขึ้นมาไว้ ติ๊งดอง อวดแหน่จักหน่อยเนาะ เป็นช่างเฮาก็อวด อวดดีอะ นี่แหละพี่น้อง เอิ้นคนอวดดีเลย อวดดีก็หมายถึงมีดีต้องอวดเด้อพี่น้องเด้อ คนมีดีมันก็ต้องอวดธรรมดานั่นแหละท่านผู้ชม <laughs> เขาเรียกอวดดี โอ้ย หาเด็กดัง มันก็จะยาวๆ เลยพี่น้องเนี่ย อันนี้มีหลายชั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ย สามชั้นพี่น้องเนี่ย สามชั้นนะพี่น้องข้างนอกเนี่ย นี่ ไอ้มุ้งๆ เนี่ย เฮาก็เลยแยกกันเฮ็ดระหว่างซับใน เฮาก็แยกกันนะพี่น้องเด้อ เฮาสิเอามาเฮ็ดจุ่มกันเป็นอันเดียวบ่ได้พี่น้อง มันหนัก หนักแล้วก็เฮ็ดให้ห่วงขาด ตะขอขาดก็มี ผ้าขาด มันหนัก เนี่ย เฮาก็เลยแยกเฮ็ดเป็นสองชั้น มันคือแห้งแต่ละมื้อแต่ละ ครีมอะทาได้ท่านผู้ชมกับผ้าขาวนะพี่น้องนะ ถ้าเป็นผ้าแบบชุดเพื่อนเจ้าสาว สีใดก็ตาม โลชั่นเนี่ยสิไปโดนบ่ได้เลย เอาบ่ออก ผ้านี่โอเคอยู่นี่ มาแล้ว
Hello.
Call from
ถ้าลูกค้ามีอายุมาแหน่จักหน่อยก็สิเสียงดังหน่อยนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเราผู้เฒ่าหูหนวก <laughs> ผู้ฟังอยู่ไกลๆ ก็สิประมาณว่า พูดไม่เพราะอะ <laughs> ดุ ถ้าพูดไม่เสียงดังเขาจะเอียงหูฟังแบบนี้ รู้เลยว่าเขาหูไม่ดี <laughs> แล้วเราก็ติดนิสัยแล้วบัดนี้ พูดเสียงดัง <laughs> พูดเสียงดังมันก็เว้าแฮง เว้าแฮงไปลูกค้ามีแต่ผู้เฒ่าเนาะ ส่วนมากก็มีแต่คนแก่ถ้าเอากางเกงมาตัดขาพี่น้อง ลูกค้าก็มีแต่ผู้เฒ่า <laughs> หากินกับนำผู้เฒ่าได้สบาย <laughs> ธรรมดาเดี๋ยวสิสบายใจ by นาง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang หากินกับผู้เฒ่าเด้อพี่น้องนะ คนมีอายุเขาเจ้าเกษียณแล้ว บางครั้งเขาเจ้าอยากซอยเฮาซื่อๆ ดอกประมาณนั้นนะ ย้านเฮาเจ๊งนะ <laughs> อยู่ไสล่ะด้ายปะเนี่ย อุ๊ปส์ อันนี้ก็จะมีด้ายเป็นด้ายแบบด้ายบัสโซแล้วพี่น้องเด้อ นี่ เขาเจ้าก็สั่งมาพี่น้องเนี่ย เขาเจ้าฝันมาแล้วท่านผู้ชม เป็นสำเร็จรูปมาแล้วเนี่ย คิดว่าเอาสิใส่อันนี้เอาจั่งใด เฮาสิเอาลุบ เฮาสิเอาลุบไว้ข้างล่างดีกว่า เฮาสิเอาตะขอไว้ข้างบนดีกว่า เฮ็ดจั่งใด สิโอเคบ่ อันนี้เป็นกระดุมนะพี่น้อง ข้างในเราจะใช้กระดุมนะคะ เพราะมันมองไม่เห็น อ๋อ ได้มาส่งสีขาว เฮาก็บ่แม่นว่าเนี่ย โอ้ ชิหายแล้ว เขาเรียกโครเซ็ตเนาะพี่น้อง โครเซ็ตเทรด แปลว่าหยัง ได้ ไอ้เข็มเราก็ใช้อันใหญ่นะพี่น้องนะ เข็มก็ใช้ตัวใหญ่หน่อย เพราะมันเข้าไม่ได้ ถ้ามันใช้ตัวใหญ่เนี่ย โอเค ใส่ตัวซอยจังหน่อยพี่น้อง ช่างเย็บก็ต้องใช้น้ำลายกันทุกคนแหละ <laughs> แม่นบ่เจ้าว่า โอ้ คือฮ้อนเหี่ยแตกอย่างตายกันฮ้อน ไวทองคุณผู้ชม พอเซาแล้วล่ะ บางครั้งมันก็ฮึบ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 มา ฮ้อน บางครั้งก็หนาววืดวืดวืดมาประมาณนั้น เอายาวนิดหน่อย เพราะขี้คร้านแหย่อีก แล้วก็เอากระดุมใส่แล้วพี่น้องนะ กระดุมเล็กๆ ใส่ข้างล่างมันเนี่ย นะ ใส่ข้างล่าง มันคู่ต่วยได้ไหมสักหน่อย สอนนักเรียนนิดหน่อย เราจะเอาลงมาประมาณกระดุมหนึ่งนะพี่น้อง เลื่อนลงมาจากอันนี้มัน นี่ไม้ก็เอาไม่ต้องเอาใหญ่มาก เอาเท่ากระดุม เอาเท่าห่วง ไปแล้ว
Call from B
Hi, Collection by นาง May I help you? Hi, how are you?
I'm good. How are you?
Good, thank you.
Good.
What do you
I just have these jumpsuits.
Okay.
There's three of them. I just need the inseam to be 26 and a half.
26 and a half?
Yeah.
Okay.
You want me to take today?
Yes, please.
Okay. Do you take card?
I do.
So how long have you been here?
For this area? You the first time here?
Yeah.
Oh, almost 8 years, I think.
My mom told me.
<laughs>
My mom's the one that told me.
Oh,
And then I think my aunt and uncle said, "Oh yeah." And I'm like, "Okay, I'm gonna
I think almost 8 years.
I'm gonna go then." I was gonna come yesterday, but I looked, I'm like, "Oh no, they're closed."
Yeah, we closed Sunday market.
Yeah, it's fine.
Alright,
Thank you. Have a great day.
You too.
See you in a few weeks.
Hi, how are you?
Hi. Good, how are you?
Good, thank you. What do you need?
Today, they'll be ready on the 18th.
Mm-hmm.
That's perfect.
Okay. You put it on?
Yes.
When you're ready, let me know.
Okay. Any one of them?
Yeah, anyone.
Any room? Okay.